คนสวยคะกินน้ำหน่อยเร็ว
ได้ค่ะ
โอ๊ย
เฮ้ย นี่มึงเดินยังไงของมึงวะอยากโดนไล่ออกเหรอ
เออฉันไม่ได้ตั้งใจนะคะ
ครั้งนี้กูจะไม่เอาเรื่องมึงนะที่รักเดี๋ยวผมมานะ
ค่ะ
ว้ายตายแล้ว
มีเรื่องอะไรเหรอคะ
ดูนู่นสิคะเหมือนเขากำลังจะมีเรื่องกันเลยอะค่ะ
ไหนคะ ก็ไม่เห็นมีอะไรนี่คะ
อ๋อฉันคงตาฝาดไปเองอะค่ะ
อ่า
ยังไม่ไปอีกเหรอใส่หัวให้พ้นๆเลยไป
ค่ะ
ดื่มสิคะที่รัก น้องขอน้ำเปล่าแก้วหนึ่ง
ผู้จัดการคะ ผู้ชายคนนั้นเขาวางยาผู้หญิงอะค่ะ
เธอแน่ใจเหรอ
ฉันเห็นกับตาค่ะ
งั้นเดี๋ยวฉันจัดการ เดี๋ยวค่ะ แฟนคุณเป็นอะไรหรือเปล่าคะดูไม่มีสติเลยอะ
อ๋อไม่มีอะไรหรอกครับพอดีเขาง่วง
เห็นไหมไม่มีอะไรสักหน่อยแกมันคิดมากไปไปทำงานได้ละ
อย่าคิดตุกติกนะมึงพากูไปขึ้นรถเลยไปไปดิ ขึ้นรถ เดี๋ยวผมรีบจัดการให้ครับ ครับ เฮ้ย มึงเข้ามาได้ไงเนี่ย
แกจะไปไหนฉันไปด้วยสิไปสิ
ลงมา
ฉันจะแจ้งความจับแกว่าแกลักพาตัวผู้หญิงคนนี้
มึงเป็นใครมาสั่งกูมึงรู้ไหมกูลูกใคร
<laughs> ตัวมึงยังไม่รู้เลยมึงลูกใครแล้วกูอ่ะจะรู้ไหม
เอาอีป้านี่
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะมีโจรลักพาตัวค่ะช่วยด้วย
เฮ้ย เงียบเงียบดิ เฮ้ยเฮ้ยเงียบดิ
ผู้กองครับ ฝั่งนั้นมันไหวตัวทันครับ
นี่อะไรกันเนี่ย
ก็ผู้หญิงคนนั้นเขาเป็นหัวหน้าแก๊งโจรรายใหญ่ป้าทำผมเสียแผนหมดแล้วเนี่ย
เออ แล้วฉันจะรู้ไหมเนี่ย ขอโทษนะ
โถ่ย
ขอโทษนะไม่รู้ว่า
ไปเลย
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ